ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำผงกล้วยดิบหรือว่าแป้งกล้วยดิบเอาไว้ชงดื่มรักษากรดไหลย้อน มะเร็งลำไส้ โรคกระเพาะ และยังทำขนมและใช้แทนแป้งสาลีได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับกล้วยที่เลือกใช้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่แก่จัดๆ ซึ่งตัดออกมาจากเครือใหม่ๆ ก็จะได้แป้งกล้วยเยอะๆ แล้วก็จะมีรสชาติอร่อย อย่าใช้เป็นกล้วยหามหรือว่ากล้วยกำลังจะสุกนะคะ ถ้าหากเราไปอบหรือไปตากแดด เนื้อกล้วยก็จะฉ่ำและกลายเป็นน้ำตาลจะไม่ได้แป้งกล้วยนะคะ วิธีปอกกล้วยดิบก็ตัดหัวตัดท้าย กล้วยดิบหวีนี้ก็ปอกไม่ยากเท่าไหร่ ถ้ากล้วยบางหวีปอกยากๆก็สามารถลวกน้ำร้อนประมาณหนึ่งนาที ก็จะทำให้ปอกเปลือกง่ายขึ้นค่ะ แล้วมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ยิ่งบางเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเวลาไปอบหรือว่าไปตากก็จะได้แห้งเร็ว แล้ววันนี้ก็จะเลือกเป็นวิธีการอบ ก็ใช้อุณหภูมิต่ำสุดก็ร้อยองศา เปิดไฟล่างบน ใช้เวลาอบที่สองชั่วโมง ถ้าหากเราตากแดดก็ประมาณ สามถึงสี่ วัน หรือว่าจนกว่าแห้งสนิท และพออบผ่านมาหนึ่งชั่วโมงก็นำกล้วยออกมากลับด้าน หรือว่าแผ่นที่ซ้อนๆกันอยู่ก็มาคลี่กระจาย กล้วยก็จะได้แห้งทั่วๆถึง จากนั้นก็อบต่ออีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะได้กล้วยดิบที่แห้งสนิทแล้ว และก็กล้วยก็ไม่ดำอีกด้วยนะคะ และก่อนที่จะนำไปปั่นก็ขยำให้แตกก่อนนิดนึง เวลาปั่นก็จะได้ปั่นง่ายๆ เสร็จแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียด กลิ่นแป้งกล้วยก็จะกลิ่นหอมๆเหมือนกลิ่นกล้วยต้มเลยนะคะ แล้วก็นำมาร่อน และกากกล้วยหรือว่าเศษกล้วยส่วนที่เหลือก็นำไปปั่นใหม่อีกครั้ง เท่านี้เราก็จะได้ผงกล้วยหรือว่าแป้งกล้วยละเอียดละเอียด แป้งกล้วยนอกจากจะใช้แทนแป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า และยังสามารถนำไปชงดื่มเพื่อเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร เวลาเราทานอาหารรสจัดๆจะได้ไม่แสบท้อง และวิธีชงดื่มก็สามารถชงได้ทั้งน้ำอุ่นและก็น้ำร้อน และอีกอย่างผงกล้วยดิบเราก็ผ่านการอบมาแล้วก็สุกแล้วนั่นเองนะคะ หรือจะเลือกชงในน้ำดื่มอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ ปริมาณผงกล้วยดิบก็หนึ่งช้อนชาพูนๆต่อน้ำหนึ่งแก้วก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้แตกตัวแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ รสชาติก็อร่อยไม่มีรสฝาดเลยนะคะ และคลิปถัดไปก็รอติดตามชมกันนะคะ ทำขนมจากแป้งกล้วยรสชาติและหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ